สวัสดียามมื้อเช้าครับ เพิ่งมาฮอดจอดถึงครับผม เพิ่งลงรถมาเมื่อกี้ครับผม ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งตะฮอดสามคันนะครับ เป็นรถคอสตูมรถเอ่ออุปกรณ์การแสดงนะครับ รถโสมโอทีนะครับ ตีห้าครึ่งนะครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง วัดโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มื้อวานนี้ออกมาจากบ้านแพงนะครับ ประมาณสี่ทุ่มนิดๆนะครับ มาฮอดนี่ตีห้าครึ่งนะครับ ระยะทาง โดยประมาณห้าร้อยกิโลเมตร เนี่ยโชเฟอร์นะครับ ทีมงาน ตอนนี้อยู่ลานจอดรถนะครับผม พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอามอเตอร์ไซค์ลูกรถ
นี่ครับผมมาคันเหลืองนะครับ
นั่งรถผมมา
รถแอปวิว
โอ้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  ลองลองรถ
<laughs> ผมเพิ่งเปิดช่องมาเมื่อวานนี้พ่อ
พี่
<laughs> แม่นครับ
เอาฝากช่องที่หัน
ครับผมฝากนำเด้อครับ ช่องเปี๊ยกลำเพลิน Official นะครับ ฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปนะครับ
เออ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ช่องของพระเอกเปียกเปียกลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
<coughs> แม่นครับเพิ่งเปิด เพิ่งเปิดมาเมื่อวานครับผม
เปิดมาวันพี่น้องซอยเชียร์ไปนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับ
<laughs>
พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ฝากของช่องของลูกชายนำพี่น้องครับเปียกลำเพลิน Official
ครับ
เพิ่งเปิดมาเมื่อวานเนี่ย ซอยกดไลค์กดแชร์ไปนำกันครับพี่น้องครับ
พ่อ พ่อมาคันนั้นบ่ครับ
เพื่อมากัน
รถบัส
ของแฟนเด็ก
เพิ่งมาฮอดคือกันบ่ครับ
มาหอดเมื่อกี้มาหอดก่อน ประตูมา นิดนึง
อ๋อ
พี่น้องครับ
อันนี้ลานจอดรถเพิ่นกว้างกว้าง
เนาะแต่ว่าหมูตั้งไว้ที่แคบๆไป
แม่น <laughs>
โอ้พูนที่ได้ยกของ
มาจ๊ะเอ๋กับระเบียบพอดี เพิ่นกำลังเก็บร้านครับผม เพิ่นกำลังเก็บเวที
ระเบียบ สาวหน่อยเขามาสุกพี่น้องคุณน่ะหมองจอดรถจอดรถนี่ที่นี่มันยี่สิบไร่
<laughs>
แต่หมองตั้งไว้ที่นี่
ถ้าแม่นเล่นหม้องนี้คือสิโอเคอยู่ผมว่า
โอ้โอเคเลย
แต่ย่างเข้าไปข้างในแล้วหม้องตั้งเวที
แต่ว่าหมองที่อยู่ประมาณ
อยากแคบแหน่ครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
<laughs> ลงรถมาตีห้าครึ่งครับผม อากาศเย็นสบาย นี่ครับพี่น้อง รถบัสทีมงานระเบียบเพิ่นก็ยังอยู่นะครับ แสดงว่าเพิ่นเลิกหว่างบ่โดนนี่ครับ น่าจะตีสามตีสี่นะครับ เพราะว่าทีมงานเพิ่นก็กำลังเก็บสิ่งเก็บของอยู่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม มื้อแลงนี้ครับวันที่ยี่สิบห้า อยู่วัดโกรกกรากนะครับ ตำบลโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆครับผม ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าสถานที่บ่กว้างปานใดครับผม มาจับจองหน้าเวที พร้อมสร้างความม่วนซื่นให้กับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซุผู้ซุคนครับ โอ้ยอยากกลับกล้องได้เด้ ผมอยากถ่ายหน้าเจ้าของ แต่ว่าโทรศัพท์ผมกลับกล้องบ่ได้ เดี๋ยวเดินไปหา นางเอกสาว <coughs> ประจำทีมงานเพิ่นอยู่เทิงรถ เพิ่งมาฮอดคักๆแน่ๆครับพี่น้องรถ รถยังติดเครื่องอยู่ครับผม บ่แม่นเลาหลับอีกแล้วบ่ บ่อยากไปปลุกเลาปานใดครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเปี๊ยกลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ